พามาชมบรรยากาศนะคะเปิดบ้านสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชนค่ะเมื่อวานนี้นะคะก็มีน้องๆจากโรงเรียนนารีนุกูลนะคะที่มาเยี่ยมชมนะคะทางด้านของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีค่ะมีน้องๆมากกว่า90คนค่ะเนี่ยค่ะคือบรรยากาศสดๆนะคะน้องๆก็ได้มานั่งในห้องส่งนะคะมาเบิ่งการจัดรายการที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็คือคุณทนายประพันธ์พัวทวีนะคะพิธีกรในรายการNBT ร่วมใจคนไทยบ่ถิ่มกันนะคะจัดอยู่ที่ห้องแสดงของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีห้องหนึ่งนั่นเองนะคะเป็นการให้ความรู้น้องๆนะคะเบิ่งบรรยากาศการจัดรายการสดๆนะคะเห็นเครื่องไม้เครื่องมือนะคะตากล้องเพิ่นเฮ็ดงานจังไดแน่นะคะสัมผัสบรรยากาศสดๆการใส่อุปกรณ์การทำงานขั้นตอนต่างๆนะคะในการทำงานทีวีนะคะก็มีผู้ประกาศข่าวมีพิธีกรผู้สื่อข่าวจากช่อง NBT นะคะไปแนะนำไปถ่ายทอดให้ความรู้นะคะเทคนิคเรื่องของการจัดรายการนะคะเทคนิคการใส่เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะคะไปเบิ่งนะคะว่าเพิ่นออกอากาศจังใดเพิ่นเฮ็ดจังใดแน่นะคะก็คือให้น้องๆนะคะเป็นแรงบันดาลใจถ้าเกิดว่าเพิ่นเรียนจบแล้วนะคะเพิ่นอาจจะได้รับแรงบันดาลใจจากมองนี้นะคะเพื่อที่จะไปศึกษาหาความรู้ต่อทางด้านนี้นะคะนี่ก็คือคุณนันพัฒน์นะคะหัวหน้าฝ่ายรายการของ NBT นะคะแนะนำน้องๆนะคะก็บอกน้องๆว่าสถานีเฮาออกอากาศช่วงใดเวลาใดมีหยังแน่ข่าวสารประเภทใดอิหยังจังซี่นะคะไก่คำแนะนำกันไปนี่ก็คือคุณเพียงจันทร์นะคะแล้วก็น้องพิมพ์ผู้สื่อข่าวรูปหล่อของเฮานะคะมาแนะนำน้องๆเมื่อวานนี้บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นนะคะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะคะได้พูดคุยนะคะหยอกล้อหัวม่วนกันไปนำนะคะมีการซักถามพี่ๆเว้าจังใดเวลาจัดรายการเวลาอ่านข่าวต้องหันหน้าไปจังไหนแน่ต้องยิ้มใส่กล้องมุมใดแน่นะคะก็เป็นความรู้ใหม่สำหรับน้องๆนะคะรวมไปถึงฝ่ายเทคนิคก็มีพี่อุ๋ยนะคะให้คำแนะนำน้องๆนะคะว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่น้องๆเห็นอยู่ตอนนี้เขาเอิ้นว่าอีหยังแน่นะคะมีคุณครูมีอาจารย์หลายท่านนะคะที่นำคณะน้องๆมาเมื่อวานนี้เป็นกิจกรรมในการพัฒนา คุณภาพนะคะเพิ่มความรู้ประสบการณ์ให้กับเด็กน้อยนักเรียนนะคะนารีนุกูลจังหวัดอุบลราชธานีกันนี่ก็คือคุณกุ้งนะคะคุณแม่กุ้งนภาพร <laughs> ให้คำแนะนำน้องๆเมื่อวานนี้นะคะคุณกุ้งก็บอกน้องๆว่าการทำงานเบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นจังไดแน่การผลิตรายการสดเฮ็ดจังไดแน่นะคะเพื่อที่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ที่ต้องการจะทำงานในสายอาชีพนี้ค่ะ
ค่ะนะคะ
นี่คือม .4 เนาะเมื่อวานที่มา
ค่ะนี่คือม.5 แล้วก็ม .6 นะคะเพราะว่าก็ถือว่ามาสร้างแรงบันดาลใจในการที่จะ
ม .5 ม .6 ค่ะ
ก้าวสู่สถาบันอุดมศึกษาต่อไปนะคะว่าเราจะไปเส้นทางสายใดแน่นะคะก็จะได้นำ ภาพมื้อนี้ล่ะไปติด portfolio ส่วนหนึ่งนะคะเพื่อที่จะส่งอาจารย์นำและก็เสนอกับทางมหาลัยต่อไปนั่นเองนะคะนี่ก็คือเป็นบรรยากาศก็มีคุณนิวัฒน์กินแก้วเนาะสร้างภาพ
ค่ะ
สายลุยนะคะเพิ่นก็มาบอกน้องๆนะคะถึงเทคนิคนะคะในการถ่ายภาพและก็มุมภาพรวมทั้งการพรีวิวหน้าจอที่เราเห็นอยู่จอหลายๆนี่เนาะ on air นี่คือจอใดนะคะกล้อง1กล้อง2นะคะ
ปกติคุณนิวัฒน์นี่เพิ่นบ่ค่อยยิ้มกว้างปานนี้เด้แต่ว่านี่สิยิ้มกว้างเป็นพิเศษให้น้องๆนะคะมาหลาย
ค่ะ